มันไม่เกี่ยวกับคู่ดิฉันนะคะ
อา
มันเกี่ยวกับข่าวอะไรงี้มากกว่า แล้วเหมือนแบบเราทำเพลงไง เหมือนเราก็ต้องเก็บข้อมูล มีความสุขดี แต่แค่แบบพอเราดูข่าวคนอื่นแล้วก็แอบ แอบเออนิดนึงแบบว่าเศร้าใจแทนนิดนึงอะไรเงี้ย
คนทักมา เข้าเรื่องเลยนะ
อ่าเริ่มเลยนะคะอ่าที่
ค่
พี่ลุลา
เราโพสต์เมื่อวัน
ะ
ค่ะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ค่ะ <laughs> กับโพสต์ค่ะ
เสาร์ ประโยคนี้มาจากไหน
มันเอ่อมันไม่เกี่ยวกับคู่ดิฉันนะคะ
อา
มันเกี่ยวกับข่าวอะไรงี้มากกว่า แล้วเหมือนแบบเราทำเพลงไง เหมือนเราก็ต้องเก็บข้อมูลทางรักที่มันแบบว่าสมหวังกับรักที่มันแบบไม่สมหวังอะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้มันมีข่าวที่มันไม่ค่อยสมหวังเยอะ หรือว่าคู่รักทะเลาะกัน หรือว่าสามเศร้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไง เรา
อืม
เราอ่านแล้วเราก็ เออเหมือนรู้สึกอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเก็บไปทำเพลงแล้วกัน
แฟนๆก็เป็นห่วงว่าอุ๊ยหรือว่าเป็นคู่คุณหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่เลยแบบ
ไม่ใช่
มีความสุขดีแต่แค่แบบพอเราดูข่าวคนอื่นแล้วก็แอบ
อืม
แอบเออนิดนึงแบบว่าเศร้าใจแทนนิดนึงอะไรเงี้ย
คนทักมาถามเยอะไหมครับพี่
อ๋อไม่ไม่หรอกค่ะเขาคิดว่าเขาน่าจะรู้เพราะว่าเราก็เสพข่าวเท่าๆกัน
กับข่าวไหน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้นอนเท่ากัน <laughs> เออไม่ไม่มีพิเศษค่ะก็มันเหมือนถ้าเราถ้าเราอ่านเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
กับข่าวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
เดี๋ยวหน้าข่าวมันก็ขึ้นมาเอง
เออ
ก็เท่าๆกันแต่ว่าเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเออทำไมความรักมันทุกข์จังเลยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เราก็เคยรู้สึกอย่างนั้นมาก่อนอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็ก็เก็บเอามาเดี๋ยวเอาไปทำเพลงค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกๆเลยไหมที่เราโพสต์เนี่ยความรู้สึกเกี่ยว
อืม
นิดนึงธรรมดาเราจะไม่ใช่ธรรมดาเราจะไม่ค่อยยุ่งแบบเรื่องของใครอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้หดหู่จริงหดหู่จริงก็เลยแบบ
กับ เพราะปกติเราไม่ค่อย
นิดนึงละกันอะไรเงี้ยเออ
ถ้าถามในมุมของเรามันหดหู่ยังไงบ้างถ้ามองเรารู้สึกว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึง
อ๋อจริงๆเราว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าแค่ ในอดีตอาจจะไม่มีคนพูดเยอะเท่านี้อันนี้คือพูดเยอะแล้วก็เยอะมาก
อืม
เยอะทุกอย่างคือเหมือนแทบจะไลฟ์สดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่า เออมันเหมือนกันว่าพอเราไปรู้เรื่องคนอื่นเยอะๆแล้วมันก็ทำให้เราเออเศร้านิดนึงเออก็เลย ตัดปัญหาก็คืออาจจะพักแป๊บนึงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว ทั้งหมดนี้เราอ่านแล้วเราก็มาประมวลทำเพลงอะค่ะเพราะว่าเวลาเราทำเพลงเราต้องนั่งวิเคราะห์แบบพฤติกรรมความรักของคนว่าเขาคิดยังไงเขาปฏิบัติกันยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อมูลทั้งหมดอะไรเงี้ย
พอเสพเยอะๆแล้วมีโอกาสได้ไปนั่งแชร์กับคนของเราไหมครับพี่ฟิลลิป
<laughs>
เล่าสู่กันฟัง
เออแล้วสู่กันฟังเนี่ย
เขาก็เหมือนแบบเออเธออ่านข่าวเยอะไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เขาก็มามาเตือนเราบ้าง
เราว่าผู้ชายอาจจะไม่ได้เสพเยอะเท่าเราเนาะผู้ชายเขาก็ไปดูบอลดูอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูเยอะๆแล้วแบบพอเจอผู้หญิงด้วยกันนะเออเจอผู้หญิงด้วยกันแล้วมันจะคุยกันเรื่องเนี้ยแล้วพอเราคุยกันเรื่องนี้เราก็จะเหมือนอินอะเพราะว่าเราเราทำเพลงรักเพลงอกหักเพลงอะไรเยอะอะไรเงี้ยเออแล้วพอเหมือนเราเอากลับไปเจอเขาแล้วเราก็จะมีความแบบซึมๆนิดนึงเขาก็จะถามเราเป็นอะไรอะไรเงี้ย
แสดงว่าเขาดูออกว่าเราแซด
นิดนึงนิดนึง
ช่วงนั้น
มันก็บอกโอ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยแล้วว่าเพราะฉะนั้นก็แบบถอยแป๊บนึงพักแบบเสพข่าวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ